สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องเทเลจะมาแบ่งปันบอนสีเช่นเคยนะคะ ท่านใดเข้ามาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราด้วยนะคะ ช่องเทเลจำหน่ายบอนสีเป็นกระถางไซส์สี่นิ้วทุกชนิดทุกสายพันธุ์ราคา ห้าสิบ บาทเท่ากันหมดนะคะ เราใช้บริการขนส่ง เค อี เอ็กซ์ ขนส่งเอกชนนะคะ ค่าจัดส่ง เจ็ดสิบ บาท ถ้ารับเป็นกระถางก็รับได้ตั้งแต่หนึ่งกระถางเป็นต้นไปนะคะ แต่ทีนี้ ถ้า ท่านไม่อยากรับเป็นกระถางนะคะ มีความ รู้ประสบการณ์ในการปลูกบอนสีแล้วนะคะ ไม่กังวลแล้วก็รับแบบล้างรากนะคะ เรายังคงจัดโปรล้างรากนะคะ สิบต้นหนึ่งร้อยบาท ทุกชนิดทุกสายพันธุ์คละกันได้นะคะ สิบต้นหนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่าจะส่ง เจ็ดสิบ บาท แต่ขอ แต่ขอยอดขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะคะ ถ้าหนึ่งต้นนี้ไม่ได้นะคะ อ่า ก็จะมาดูกันเลยนะคะ จะได้เร็วๆหน่อยนะคะ ตัวเดิมนะคะ ไก่ราชาวดีค่ะ ไก่ราชาวดีนะคะ มีเยอะมาก อ่า ถ้าท่านใดรับยอด สองร้อย บาทให้ไปเลย ห้ากระถางนะคะ ห้าต้นฟรีไปเลย แจกไปเลยนะคะ ไล่แจก อันนี้ขุนศรีโคชคงนะคะ มีพอประมาณ นกน้อยนำโชค ส่งได้สองกระถางนะคะ อันนี้เยอะเลยนะคะ จังหวัดสงขลาบอนใบกลมนะคะ รอเขากัด ทยอยกัดแล้วนะคะ รัตนศิลป์ มีสองสามกระถางนะคะ งามวงวาน เหลือสองกระถางนะคะ ใครชอบบอนชื่อโบราณนะคะ ชื่อเก่าชื่อตัวละครเนี่ย อ่า พิกุลทองนะคะ พิกุลทอง มัคควานรังสรรค์ตับสะพานนะคะ ม้ากันทกะ อ่า ถ้าใครชอบแบบสมัยพระพุทธเจ้านะคะ ชื่อสมัยนั้นนะคะ ก็เป็นม้ากันทกะ อันนี้นางวาลี เรื่องพระอภัยมณีนะคะ หนุมานอาสาอันนี้ อยากให้รับนะคะ เขาเป็นบอนสวยนะคะ และเหลือเท่านี้เองนะคะ อยากแนะนำก็คือต้นใหญ่ๆไปเลยนะคะ ช่องที่เลยส่งต้นใหญ่ให้เลยนะคะ ไม่ต้นเล็กนะคะ อันนี้เท้าจันทชนแผลงคือเขาไม่ป้ายนะคะ จันฉายก็จะโตตอนสวยนะคะ ต้นเล็กก็จริงแต่โตไวนะ เดี๋ยวก็โตแล้วเนี่ยนะคะ จันฉายเป็นไม้เก่าโตไว ปางนาคปลุกนะคะ ใครสะสมปางพระนะคะ ถ้าต้นไหนโตช่องเทเลยก็บอกว่าโตและเชียร์ด้วย เพราะว่าถ้าเราเอาไว้ในตู้มันก็โตไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไม่แบบ เอาต้นเล็กให้นะคะ ยกเว้นชนิดนั้นมันไม่มีจริงๆนะคะ ถ้าท่านแบบ อยากเลี้ยงแบบให้มันโตเห็นทันตาเลยก็เอาต้นโตไปเลยนะคะ แน่นอนหัวต้องมีนะคะ ถึงได้โตนะคะ ก็จะมี กิมิทาเทวีนางกิมิทาเทวีตับนางสงกรานต์นะคะ ก็เหลือสองสามสี่กระถางนะคะ มีหงหยกอยู่กระถางหนึ่งนะคะ บางบางชนิดมันก็มีกระถางเดียวนะคะ ใครทักก่อนได้ก่อนนะคะ บอน บ่อเงินนะคะบ่อบ่อเงิน confirm ว่าสวยนะคะใครชอบขาวๆเขียวๆบริสุทธิ์นะคะกวนอิมของเราจะเป็นใบยาวนะคะสวยมากนะคะมีสามกระถางนะคะสหัสเดชะก็สวยนะคะ อ่า พริกกับเกลือนะคะท่านใดชอบพริกกับเกลือชอบแบบนี้นะคะ หนุเอ้ไม่ใช่หนุมานอินทรชิตหน้าทองเห็นแบบนี้โตมากัดสวยมากนะคะสวยมาก confirm นะคะมีเยอะอยู่นะคะนางกิรินีเทวีนี่มีกระถางเดียวนะอันไหนมีกระถางเดียวก็จะบอกว่ากระถางเดียวนะคะ หนุมานเชิญธงมีกระถางหนึ่งนะคะ จูกัดเหลียงเห็นไหมต้นโต ลูกค้าท่านอื่นเขาก็รับไปแล้วนะคะ ก็เหลือกระถางเดียว องคตถือสารเหลือกระถางเดียวนะคะไม่ใช่เหลือนะมันมีแค่กระถางเดียวมาแยกหน่อด้วยนะคะราศีพฤษภ นะคะ หนุมานถวายแหวนนี่ก็ทยอยโตนะคะฝากไว้ก่อนก็ได้ดูไว้ก่อนก็ได้นะคะชาละวันนี่โตแล้วนะคะเหลือสามสี่กระถาง พลายจานขุนช้างขุนแผนนะคะทศกัณฐ์สองสามกระถางฮกหลงก็สามสี่กระถาง อ่า ในมั่นปืนยาวก็ประมาณกระถางหนึ่ง เพชรบ้านปทุมแผลงแผลงอย่างนี้นะคะเทเวศนฤมิตตับสะพานแผลงนะคะ อันเนี้ยไม่มีใครสนใจเลยเหรอเนี่ยเขาโตมากัดสวยมากนะคะอาทิตย์อุทัยลองไปดูช็อตไอ ที่ช่องไทเลยทำคลิปสั้นนะคะ อ่าจะเห็นว่าบอนแต่ละชนิดนะคะตามจังหวัดกันนะคะประจวบคีรีขันธ์ แล้วมีสงขลามีประจวบคีรีขันธ์มีสุราษฎร์ธานีเพชรบูรณ์เห็นใบเดียวอย่างเงี้ย คือเขามีดอกไม่ได้ตัดดอกออก แต่เขามีต้นใหม่นะคะหัวใหญ่นะคะเป็นไม้แยกหน่อ ไม้สีหมอขุนช้างขุนแผนเนาะ มีอุ้ยอันนี้เดี๋ยว มันเล็กอะ่ะ มันมันมันเล็กแล้วมาไว้กับบอนโตมันจะไม่ได้แสงขุนสุภามีกระถางเดียวนะคะ ส่วนอันนี้ เออ เท้าลำไพเนี่ยไหม้มาแล้วเนี่ยป้ายสวยนะคะหลอดใหม่ก็ป้ายเท้าลำไพทำยากนะคะคนอื่นอาจจะง่ายแต่ช่องไทยเลยทำยาก อ่า ไก่อมรินทร์นะคะอันนี้ก็มีเยอะอ่าใครรับสองร้อยบาทขึ้นไปเนี่ย ให้ไก่ไปห้าตัวเลยนะคะ เราจะไม่ค้านะคะคือไก่ก็ห้าตัวไปเลยอย่างเงี้ยนะคะจะไม่ไปคละกับอันอื่นนะคะเป็นโปรโมชั่นไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะลูกค้าไม่มีสิทธิ์เลือกก็คือมันมีไก่ราชาวดีไก่อมรินทร์มีสิทธิ์เลือกแค่ไก่ราชาหรือไก่อมรินทร์นะคะเท่านั้นนะคะ อ่าอะไรนะ องค์หญิงทอฝันป้ายสวยมาแล้วนะคะ นางไหมเหลือไม่กี่จำนวนเองนะคะสองสามกระถาง เอ่อพระไวยต้นเล็กนะคะแต่แต่ล้างรากได้เคยล้างชนิดเนี้ยนะคะเคยเคยล้างต้นเขาเนี้ย นางสุชาดาตาพุทธประวัตินะคะเจ้ากรุงอังวะชายชนป้ายบ้างไม่ป้ายบ้างนะคะเนี่ย มันก็จะแหลมมานิดเดียวเนี่ยกระถางเดียวเนี่ยป้ายก็ป้ายนิดนิด ให้ท่านเอาไปลุ้น ลุ้นก็คือป้ายจริงๆนะคะ เพราะช่องไทเลยก็เคยผ่าแบบนี้มันก็จะมีอ่า โผล่มานานๆโผล่มาแต่มันก็ป้ายนะเนาะ เลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะบรรดาลทรัพย์นะคะแล้วก็มี หริพุนชัย พญาครุฑเหลือสองสามกระถางเองนะคะแล้วก็มีไก่อันนึง ไก่ฮาวายนะคะไก่นี่ขายดีนะคะ อันนี้นางเสือดาวก็มีจำนวนเยอะนะคะก็ถ้าใครรับสองร้อย บาทขึ้นไปจะให้นางเสือดาวไปกอหนึ่งเลยนะคะคือห้าต้นไปเลยนะคะ แต่จะไม่ไปค้ากับชนิดอื่นนะ คือให้นางเสือดาวก็ให้นางเสือดาวไปเลยให้ราชาวดีให้ไก่อมรินทร์ให้ไก่ราชาวดีให้ไก่อมรินทร์ท่านก็ ถ้าท่านรับสองร้อยท่านก็ระบุมาก็ได้สองสามชนิดนี้นะคะเท่านั้นนะคะ คือจะไม่ไปคละ ไม่ไปคละกับต้นอื่นคืออยากให้ไปทำฟอร์มก่อนนะช่องไทยเลยก็จะได้ มีพื้นที่ว่างด้วยหงเหินนะคะ อะไรนะ ราหูล้อมเพชรกำลังสวยม้าม้าสีหมอกม้าขุนแผนของเรากำลังโตนะคะนกวายุพัก อ่าอยู่ในเรื่องรามเกียรติ์เนาะ สุดท้ายนางเรไรนะคะนางเรไรตัวไวนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะสนใจเบอร์โทรใต้คลิปนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า ทักไลน์มาได้กริ้งมาได้นะคะเดี๋ยวช่องไทเลยติดต่อกลับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ